คนนี้อีกคนหนึ่งสดสดร้อนๆเพิ่งเสกที่ดินมาหนึ่งแปลง แล้วก็เงินอีกหกแสนเมื่อวานนี้ดรทำไงที่ทำให้ที่ดินแปลงนั้นปรากฏขึ้นมาแล้วเงินหกแสนปรากฏขึ้นมาด้วยอืม
ก็คือได้จากคุณพ่อมา หกแสน บาทแล้วก็ในสัปดาห์เดียวกันค่ะ
อืม
ก็มีที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะคะ แต่ไม่ใช่ของคุณพ่อนะคะ ตัวเองทำงานอยู่ที่โคราช ซื้อไว้นานมาก แล้วก็ไม่เคยไปดูที่ดินเลย จนจำไม่ได้แล้วค่ะ ข้างเคียงก็เลยส่งมาตามเลขบัตรประชาชน สรุปก็คือว่าถ้าเพื่อนๆอยากได้อะไรครูก็จะสอนว่ามีหน้าที่สวย มีหน้าที่มีความสุข แล้วก็รักษาพลังงานตัวเองไม่ให้ต่ำ
อืม
ดรดาริ่งทำได้นะคะ อยู่ใกล้ครูแล้วก็ทำมาตลอดว่าพลังงานตัวเองไม่ตก
อย่าเห็นหุยเขาได้ที่ดินมาเป็นร้อยล้านเขาได้เงินมาหกแสนได้ที่ดินมาพ่อแม่เขาให้มาอย่าเอามาคิดเทียบกับตัวเองว่าพ่อแม่ฉันไม่ได้มีอย่างนั้นไม่ได้มีอย่างนี้ไม่ได้มีอย่างเขาถ้าคุณคิดอย่างนั้นคือคุณจบเกมเลยคุณก็เป็นคนที่โชคไม่ดีต่อไปนะคะอย่าคิดว่ามันจะมาจากพ่อแม่คุณเท่านั้นประเด็นคือแล้วทำไงอ่ะให้เป็นคนที่โชคดีแบบนั้นอ่ะอย่างด็อกเตอร์มาเนี่ยมาหาครูตอนแรกๆก็จะมีอาการพลังงานตกมาบ้างเหมือนเครียดมาอะไรแบบเนี้ยครูก็สอนเขาบอกว่าถ้ารักษาพลังงานตัวเองให้พลังงานดีอยู่เสมออารมณ์ดีมีความสุขอยู่เสมออ่ะคุณนั่นแหละเป็นคนที่ได้คนแรกคุณทำให้ตัวเองอารมณ์ดีคุณมีความสุขคุณยกระดับพลังงานตัวเองให้ดีอยู่เสมอเนี่ยคุณกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดสิ่งดีๆละ